ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา ผมจะบอกนะครับ เรื่องนี้ให้คุณฟังว่ารู้ไหมครับทำไม คนที่อยากจะรวยและยังไม่รวยสักที หมายถึงว่ารวยสำหรับผมขั้นต่ำก็สักหลักล้านโอเคไหมผมเชื่อนะว่ามีหลายท่านในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยจับเงินล้าน ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับมาฟังกัน เรื่องมีอยู่ว่านะครับหากคุณนะครับ รู้ว่าวิธีไหน ทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้นมา คุณก็สามารถรวยได้ถูกไหมแต่คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ ผมเปรียบเทียบแบบนี้แล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ถ้าคุณเอากล้วยไปให้ลิง แต่เอาเงิน 1,000 บาทไปให้ลิงด้วยคำถามคือลิงจะเลือกอะไรครับ ระหว่างเงินหรือกล้วย คำตอบนะครับง่ายๆครับ ลิงเลือกกล้วยอยู่แล้วครับ1หวีคำถามคือ1หวีราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าเทียบกับ 1,000 บาท ถ้าลิงสามารถเอาเงินไปซื้อกล้วยได้นะครับ ลิงก็คงได้กล้วยหลายหวีถูกไหมครับ สมมติหวีละ 35 ได้กี่หวีครับ 10 หวี 350 20 หวี 730 หวีเลยนะ เห็นไหมครับ แปลว่าอะไรครับ ลิงไม่รู้ครับว่าเงินสามารถซื้อกล้วยได้ครับ สำคัญคือเราเนี่ยก็เป็นสัตว์ประเสริฐถูกไหมเป็นคนที่รู้ว่าเงินสามารถซื้อของได้ แต่วิธีหาเงินที่มันมากๆล่ะ ที่มันไวๆล่ะ ไม่รู้ครับ ถ้ารู้คนก็รวยกันหมดทั่วโลกแล้วใช่ไหมทีนี้ผมก็เลยจะบอกว่าวันนี้ผมรู้แล้วว่าทำเงินยังไง 1 ชั่วโมง 1,000 บาท 1 ชั่วโมง 500 บาท ผมก็เลยมาเปิดคลาสนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รู้และทำตามอย่างถูกต้อง ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วก็จะได้ถึงเป้าหมายไวๆผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่มีความฝัน ผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่อยากได้เงินล้าน อยากได้เงินแสน อยากได้เงินหมื่นโอเคไหมซึ่งวันนี้ผมสามารถทำได้แล้ว ผมก็เลยอยากจะเปิดคอร์สราคาย่อมเยา 2,499 บาท ให้พี่ๆได้เรียนรู้ว่าเราสามารถหาเงินได้ใน 1 ชั่วโมง ไม่จำเป็นจะต้องทำ8ชั่วโมงอีกต่อไปแล้ว ใครที่ฟังคลิปนี้นะคุณโชคดีนะ คุณไม่ต้องทำอีกแล้ว 8 ชั่วโมง 500 บาท มันเป็นยุคเก่าเป็นยุคอดีต วันนี้เรามีนวัตกรรม เรามีความคิดและเรามีเรื่องของ mindset การลงทุน ให้อย่างถูกต้องการเทรดการลงทุนไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด มาดูการบ้านกันใต้เมนต์คอมเมนต์นี้มาดูการบ้านดูให้ครบและดูให้อิน จากนั้นถ้าคุณสนใจสามารถเรียนกับผมได้เลย ผมตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้ และคุณสามารถทำตามคลิป และส่งการบ้านให้ผมได้เลย และคุณสามารถมีตังค์ได้เลยทันที ไม่ต้องรอปีหน้าและไม่ต้องรอชาติหน้า คุณสามารถทำเงินได้ใน 5 นาทีนะครับ และใน 1 ชั่วโมงคุณอาจสามารถทำเงินได้ 300 500 ถึง 1,000 บาทก็เป็นได้นะครับ และนักเรียนของผมทำมามากกว่านี้หลายเท่า ผมอยากจะบอกว่าโอกาสครั้งนี้นะครับ ใครทำก่อนชีวิตดีขึ้นก่อนนะครับ ผมทำมาแล้ว 2 ปีที่แล้ว ไปดูฟีดผมเลยว่าผมเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตบ้างตั้งแต่ขายตลาดนัดขายของออนไลน์ทำข้าวแกง แล้วก็ลงมาเทรดตอนแรกผมก็ไม่มีรถหรอกรถหรูอะรถสปอร์ตอะไรพวกนี้ไม่มีหรอกแต่ผมนะครับเดินทางอย่างถูกต้องผมสามารถคว้ารถได้ตามฝันของผม ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับคว้า ความฝันของคุณโดยไวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันในคลาสครับผม แล้วเจอกัน Bankr trader2023 ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมชีวิตดีขึ้น คุณก็ต้องชีวิตดีขึ้นครับบ๊ายบาย